สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel กันครับใน ช่วงนี้นะครับวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมานั่งพูดคุยกัน แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษครับอยากจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุหรือว่าแรงจูงใจที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือการกลับมาอีกครั้งของผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์แบรนด์อเมริกันในชื่อว่า ZAPCO แน่นอนครับพอบอกว่า ZAPCO ในหลายท่านที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่อายุอานามหลักสี่ขึ้นไปเนี่ยก็จะรู้จัก ZAPCO เป็นอย่างดีนะครับการกลับมาของ ZAPCO ในประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ย เราต้องมาคุยกับท่านนี้ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือคุณวัณชัย จำปาแดงผู้บริหารบริษัท New Melon Sound Expert จำกัด สวัสดีครับคุณชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ
ชัยก็ได้ครับ <laughs> ครับผม
คุณชัยนะฮะต้องบอกว่าจริงๆคุณชัยกับผมเนี่ยรู้จักกันมาก็นานเป็น10 ปีนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งพูดคุยกันอย่างนี้เท่าไหร่วันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้คุณชัยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเข้ามาคลุกคลีอยู่กับแวดวงเครื่องเสียงติดรถยนต์ได้ยังไงแล้วก็นานแค่ไหนแล้วครับ
ที่จริงถ้าพูดถึงวงการเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย ผมเองก็คลุกคลีอยู่ตั้งแต่ปี 2538
อู้
ครับ ก็เริ่ม
นานนะ ครับ
ทำมาหลายหน้าที่ตำแหน่ง
อ่า
ก็เริ่มต้นจากการรักเครื่องเสียงนี่แหละครับ
ครับ
เข้ามาสู่วงการนี้ครับผม
ครับ ก็ทราบว่า จะมาเติบโตในทางด้านงานขายซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับลองเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่า ในตั้งแต่ปี 2538 นี่โอ้โหล้มลุกคลุกคลานหรือว่าฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมามั่งในชีวิตการเป็นนักขายต้องบอกว่าอย่างนั้น
ครับ ที่จริงเลยเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นแค่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายทั่วไปที่เขาเรียกว่าเซลล์นี่แหละครับขายของแต่ว่าก็ด้วยความที่แบบ
อ๋อ
ทำอยู่ในหน้าที่ตำแหน่งตรงเนี้ยมาหลายปีก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากบริษัท
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งสู่อีกบริษัทหนึ่ง
ก็เติบโตไปตามตำแหน่งหน้าที่งาน
ก็เติบโตไปตามสเกลของมันใช่ครับ
ทราบว่าก่อนที่จะตัดสินใจออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าในวงการเครื่องเสียงติดรถยนต์เนี่ยต้องบอกว่า1ใน5ก็ต้องมีชื่อของคุณชัยติด ranking หรือว่าติดอันดับอยู่เป็น top sales
ครั บ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยทราบว่า โอ้โหมีคนมาแย่งตัวเยอะมากใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับผม
ด้วยผลงานด้วยสิ่งที่เราสร้างไว้
ผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นอย่างนั้นในตอนนั้นใช่ครับ
ครับ ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการ เพาะบ่มประสบการณ์ตอนนั้นเนี่ยคุณชัยเองก็มีการเหมือนกับฝึกวิทยายุทธก็คือเพิ่มพูนทักษะความรู้ สิ่งสำคัญเนี่ยที่คุณชัยเคยเล่าให้พี่ฟังแบบนอกรอบเนี่ย
ครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญของการเป็นนักขายที่ดีและทำให้เราก้าวหน้าได้ถึงขนาดนั้น
ผมว่าจริงๆการเป็นนักขายที่ดีได้เนี่ยจริงๆส่วนหนึ่งต้องขอบคุณ เจ้านายเก่า
ครับ
ทุกคนเลยฮะ
ครับ
ที่สั่งสอนเรามา
ครับ
เขาเป็นนักขายที่ดีโดยเขาเอาของที่มีคุณภาพมาทำ
อ่า
คือทุกคนมีความรับผิดชอบกับสินค้าของตัวเองนะไม่ว่าจะเอาอะไรเข้ามาจะถูกหรือแพงดีไม่ดีเขาก็
ครับ
มีความรับผิดชอบกับสินค้าของตัวเขาเอง
ครับ
เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเคลมให้กับผู้บริโภคได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือมีความรับผิดชอบต่อตัวสินค้าก็ทำให้เราเนี่ยออกไปลุยไปขายของก็สบายใจ
ใช่ครับ ก็สบายใจเหมือนกับไปข้างหน้าไม่ต้องพะวงหลัง
อ่า
คือหลังบ้านก็มี back ที่ดีเจ้านายที่ดีก็คอยแบบ support เรื่อง product เรื่องอะไรอย่างนั้นนะ
อืม ครับ ครับ ครับแล้วจุดเปลี่ยนที่คุณชัยกระโดดออกมาทำธุรกิจก็คือมาตั้งบริษัทขายสินค้าเครื่องเสียงติดรถยนต์เองเนี่ยประมาณปีไหนครับ
ปี2006ครับ
2006
ครับ
อืมครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นฝ่ายขายเป็นผู้จัดการฝ่ายขายมาก็เป็นร่วม10ปีเหมือนกันนะครับ <laughs>
ฮะ ปี2006ตอนนั้นเนี่ยมันยังไงฮะมันอิ่มตัวหรือว่ามีความรู้สึกว่าเราอยากจะออกมาทำของเราเองแล้ว
คือจุดหนึ่งเลยจริงๆเนี่ย มันยังไม่ได้อิ่มตัวในการที่จะทำงานขาย
ครับ
แต่มันอิ่มตัวในการที่แบบ เรื่องความคิดเรื่อง product ต่างๆเพราะการที่เรามาทำเองเนี่ย
ครับ
มันมีอิสระในเรื่องของความคิด
อืม
มากขึ้น
ครับ
บางอย่างการที่เราเป็นมุมตอนนั้นในการเป็นลูกจ้างก็ยังมีความเป็นมีกรอบอยู่
ฮะ
ซึ่งเราเองก็
บางครั้งเราก็รู้สึกอึดอัด
เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนม้าพยศนะแล้วก็อยากจะทำ
อ่า จะคิดนอกกรอบจะออกนอกกรอบอืม
สไตล์เนี่ย ก็มีส่วน แต่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำแบบนี้เราอยากจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ อืมซึ่งมันก็มีข้อจำกัดนโยบายบริษัทเองนโยบายผู้บริหารเองที่เขาไม่เอื้อให้เราตรงนั้น
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนว่ามันไม่สามารถจะ
ครับ
ทำได้ทุกอย่างอย่างนั้น นะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยปี2006ก็เริ่มกระโดดลงมาทำนี่เจออะไรบ้างครับตอนนั้น
โอ้ก็ยอมรับว่า มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด
อืม
คือเราเป็นคนคิดเยอะเรื่องการทำ Product เพราะว่าได้รับการเรียนรู้จากเจ้านายมาว่าสินค้าที่จะนำเข้ามาแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องคุณภาพ
ครับ ครับ
ฉะนั้นการหาคุณภาพ และก็ราคาที่เหมาะสมเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ครับ
คุณจะเอาสินค้าตัวหนึ่งมาวางราคาแบบนี้
อืม
คุณภาพคุณจะได้แบบไหน
ครับ
จะเป็นที่ยอมรับในตลาดหรือไม่
ครับ
การบ้านมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
อืม
นะฮะ
แล้วก็คุณชัยเองเคยเล่าให้พี่ฟังว่าพอออกมาทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ย เวลาไปพบลูกค้าความรู้สึกของลูกค้าก็เปลี่ยนไป
เออเปลี่ยนไปเยอะมาก
<laughs>
คือบางทีก็เคยมีคำถามถึงขั้นว่าเอ้ยยื่นแคตตาล็อกไปบอกก็ถามว่าสินค้ารับประกันกี่ปีเราบอก1 ปีลูกค้าก็บอกว่าแล้วจะอยู่รับประกันถึง1
ฮะ
ปีหรือไม่
โอ้โห
อันนั้นก็ถึงกับสะเทือนใจเหมือนกันว่า
ฮะฮะ
เขาก็ตั้งคำถาม จะบอกว่ามันไม่ใช่คำถามเชิงดูถูกอะเราก็ต้องคิดเหมือนกันเออใช่เพราะสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือความมั่นคงเหมือนกัน
ครับ ครับ
ความเชื่อมั่นเขาต้องมีไงตอนนั้นเขายังไม่มีความเชื่อมั่นกับเราอะ
อืมฮะ ครับแล้วใช้เวลานานแค่ไหนครับที่พิสูจน์ได้เห็นว่าแบรนด์ Fact Audio ที่คุณชัยตั้งขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับของตลาดก็แล้วติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ใช้เวลานานไหมครับ
จริงๆเลยเนี่ย กว่าจะได้การยอมรับเนี่ยนะใช้เวลาถึง5-6 ปี
ครับ
ถึงจะอยู่ในวงการนี้ได้โดยที่ทุกคนเชื่อมั่นว่า
อืม
บริษัทนี้อยู่แน่
ฮะ ใช่
ของเสียมีคนเคลมแน่
อ่า
มีคนรับผิดชอบแน่
ฮะ
ใช้เวลาถึง
ไรที่มาแซวเราเหมือนที่คุณชัยบอกว่าจะอยู่ครบปีหรือเปล่า <laughs> อ๋อสรุปลูกค้าไปก่อนเรานะ
เอานั้นปิดไปแล้วตอนนั้นเขาปิดไปแล้ว <laughs> ไปก่อนเราฮะ
โอเค นะฮะ
เออ
นั่นก็คือความสำเร็จอีกย่างก้าวหนึ่ง
ค่ะ
ครับซึ่งจุดนั้นเนี่ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่คุณชัยสามารถพิสูจน์แล้วก็ทำให้ลูกค้ายอมรับ
ค่ะ
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับ Fact Audio เองเนี่ยก็ทราบว่าเจริญเติบโตมีสัดส่วนในการครองส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นเรื่อย
ก็จริงๆถึงแม้จะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้แต่เราก็ยังอยู่ในใจลูกค้าอยู่ในกลุ่มที่เรามีเนี่ยยังไม่ได้ หายไปไหนแต่เพียงแต่ว่ากลุ่มใหม่ก็ช้าหน่อย
ๆครับ อ่า
แต่กลุ่มเก่าเนี่ยยังให้
เหนียวแน่น
ยังเหนียวแน่นอยู่ยังเหนียวแน่นอยู่ครับ
อืม แม้ว่าโควิดจะเข้ามาในช่วง2ปีนี้ก็ยังประคับประคองสถานการณ์ไว้
เรายังอยู่ได้ต้องขอบคุณ dealer เก่าๆที่แบบเชื่อมั่นในคุณภาพของเรา
ครับ
นะครับ
ครับ อืมโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอก
ครับ
ถ้านับณวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่15 ปีได้ไหมครับคุณชัย
ปีนี้ก็ปีที่15ครับ
โอ้ ครับก็เริ่มเป็นวัยรุ่นต้องบอก <laughs> ปรากฏว่าพอขึ้นปีที่15คุณชัยกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ครับทราบว่าจะเอา ZAPCO กลับมาทำตลาดในเมืองไทย
ใช่ครับ
ครับพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมีแรงบันดาลใจหรืออะไรยังไงตรงนี้
แรงบันดาลใจเนี่ยมีตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เข้ามาอยู่วงการเครื่องเสียงรถยนต์เมื่อเข้ามาอยู่ได้2-3 ปีแรกก็เราก็เห็นแล้วแหละ
อืม
แบรนด์ ZAPCO ที่ ในเมืองไทยเนี่ย มันเป็นแบรนด์ที่ในความรู้สึกผมว่ามันมีเสน่ห์ตั้งแต่ตอนนู้น
ครับ อืม
เราไม่ได้ขาย แบรนด์นี้เลยแต่ว่าเราก็
ครับ
เห็นในร้านค้าเห็น
อืม
แล้วก็เป็นสินค้าที่เขาแบบมีการพัฒนา
ครับ
ทุกปี
อ่า
จะมี product ใหม่ๆเข้ามาทุกปีแล้วก็
ครับ
เขาวาง สินค้าแบบในมุมของผมคือแบบ ตอบสนองกับกลุ่มลูกค้านักเล่น
ฮะ
ปีนี้เขาก็มี plan ใหม่ๆ ส่วนใหญ่เขาก็เป็นผู้นำเรื่อง Product ด้วย
ครับ
คือเรื่องสินค้าเขาก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้เราก็จับตามองตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะฮะเมื่อ
ครับ
สัก ก็ต้องบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเลย ก็ดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจมานานแล้ว
เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจครับ
ครับครับ แล้วการตัดสินใจที่จะเริ่มบุกเบิกทำตลาด ZAPCO ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ส่วนตัวหนักใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มันไม่มีความหนักใจเลยครับ เพราะว่า ถ้าถามผมอย่างผมทำ Fact Audio เนี่ย
อ่า
ความยุ่งยากเนี่ยยากกว่าเยอะ
อืม
ความเชื่อมั่นความหรือสิ่งที่ลูกค้ารู้จักเนี่ย วันที่เราทำ Fact Audio ครั้งแรก
อ่า
ลูกค้าไม่รู้จักเลย
อ่าแล้วก็จะเจอคำถามที่คุณชัยบอกพี่นะฮะ
ใช่ครับ
จะอยู่ถึงปีหรือเปล่าอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้หรอกครับว่า ถ้าเป็นนักเล่นยังไงต้องรู้จัก ZAPCO อยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นคำถามเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนมั่นใจว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้ผมไม่รู้จักจะไม่มีใครพูดแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยเราก็ตัดทิ้งหนึ่งคำถามไปก่อน
อ่า
เรื่องคุณภาพสินค้า ผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีคำถามเพราะว่า ทุกคนที่เล่นเครื่องเสียงล้วนแล้วรู้อยู่แล้วว่า ZAPCO เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็สามารถดูเว็บไซต์เขาได้ตลอดเวลาว่าเขามีการพัฒนา
อืม
product เขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
ครับแล้วเท่าที่ได้พูดคุยกับทางเมืองนอกเนี่ยเขาโอเคกับเราไหมครับในการที่จะส่งมอบ
ครับ
ZAPCO มาให้เราดูแล
ตอนนี้ทุกอย่างคุยกัน เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็ พร้อมจะเดินเกมได้อย่างเดียวครับตอนนี้
โอเค
<laughs>
<laughs> แล้วก็ทราบว่าสไตล์ของคุณชัยเนี่ยถ้าในมุมพี่เนี่ย
ครับ
ส่วนตัวก็คือมองว่าถ้าเป็นมวยต้องบอกเป็นมวยบุกมวยรุก
ครับ
เพราะนั้น ZAPCO เองเนี่ยพอจะบอก trick นิดนึงได้ไหมครับว่าเตรียมกลยุทธ์ที่จะบุกตลาดอะไรยังไงบ้าง
ZAPCO เนี่ยผมว่าถ้าเป็นมวยก็ถือว่าเป็นมวยครบเครื่อง
ครับ อ่าครับ
เขามีทั้งบุตรและบูธ
ครับ
ซึ่งนักเล่นรู้แน่นอนว่าจะเป็น SQ ก็มี SQL ก็มี
ครับ
ผมว่าไม่ยากในการที่จะจับตัวผู้เล่นนะในมุมของผมนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นว่าคือจริงๆพอเซ็นสัญญาเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ผมวางแผนไว้แล้วก็
อ๋อฮะ ครับ
สำหรับที่จะเปิดตัวเลยเนี่ยก็คือแบบ
ครับ
เรื่อง Product เนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วง
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Power Amp เอง DSP เอง
อ่า
ก็ล้วนแล้ว อยู่ในกระแสนักเล่นอยู่แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมฮะฮะ แล้วเท่าที่ทราบยุคหลังๆของ ZAPCO ก็คือ Product Line Up เขาเนี่ยอย่างแอมก็จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางรุ่นสูงรุ่น High End เพราะนั้นคุณชัยก็คงจะเตรียมเอาเข้ามาครบไลน์เลย
ครับ ครบลายครับผมครับครบลายแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็น Amplify หรือว่า DSP ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ
อืมซึ่งปัจจุบันก็จะเห็นว่า ZAPCO เองนะฮะท่านผู้ชมก็จะเน้น Product 2 แบบหลักก็คือเรื่องของ Audio Processor หรือ DSP
ครับ
แล้วก็เรื่อง Amplify
ครับ
ครับ ก็คุณชัยก็เตรียมความพร้อมตรงนี้อยู่
ครับผม
ครับแล้วในปีแรกนะครับปีแรกคือ 2565 เนี่ย
ครับ
คาดหวังหรือว่าวางแผนในการทำตลาด ZAPCO ไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
เราเองก็คุยกับต่างประเทศไว้นะครับว่า
ครับ
มันก็เหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้นะครับ
ฮะ
เพราะว่าโควิดเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะจางหายไปเมื่อไหร่
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่เรายังเชื่อมั่นว่า อย่าง FACT อยู่ได้
ครับ
ZAPCO เนี่ยผม ไม่ได้ห่วงเลยเพราะว่า คือ อะไรที่อยู่กับคุณภาพ
ครับ
อะไรที่มีคุณภาพ
อืม
ถึงมีคนซื้อน้อยก็ยังมีคนซื้อถึงมีคนเล่นน้อยก็ยังมีคนเล่นเพราะยังไงต้องเป็นตัวเลือกที่จะต้องเล่นอยู่แล้ว
ครับ ฮะ ครับ
ฮะ
ครับและเท่าที่คุณชัยเดินสายพบปะลูกค้าทั่วประเทศตอนนี้
ครับ
เสียงตอบรับเมื่อเขาทราบว่าคุณชัยเตรียมทำตลาด ZAPCO เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทุกร้านให้การตอบรับดีนะครับ
ครับ
ฮะ
โอ้ชื่นใจชื่นใจแทนนะท่านผู้ชมต้องบอกว่า
<laughs> ครับ ฮะ
โอ้ต้องบอกว่า ZAPCO เป็นสินค้าที่มีตำนานมีความเป็นมายาวนาน
ครับ
นะต้องบอกว่าอย่างนั้น แล้วในปีแรกเนี่ยนอกจากเรื่องของการนำ product เข้ามาทำแล้วเตรียมกิจกรรมส่งเสริมการขายอะไรไว้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ plan ไว้ว่าก็จะทำ grand opening
อ๋อมีงานเปิดตัว
เปิดตัว ZAPCO แล้วก็จะมีงานสัมมนา
ครับ
ให้ลูกค้าได้เข้ามาชม Product เพราะว่าปี 65 เนี่ย
ครับ
ZAPCO เนี่ยก็จะมี Product ใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาเลย
อืม
ในต้นปี 65 นี้เลยนะครับก็คือก็จะเปิดตัวพร้อมกัน
ครับ ครับ
พูดง่ายว่าเห็นที่แรกในเมืองไทยเลยเหมือนกัน
ปูพรมเลยว่างั้น
ปูพรมเลยครับผมนะฮะ
อืม ครับ แล้วก็เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายก็จะมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับนะ
ครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เตรียมทุบกระปุกรอได้เลย
<laughs> ครับผม
<laughs> บอกประมาณนั้น
ฮะ
เอาละครับในมุมมองของผู้บริหารนะครับ คุณชัยคิดว่า อนาคตของเครื่องเสียงผลิตรถยนต์ตอนนี้ในช่วงปี65 66แบบนี้ มันจะเดินไปยังไง
ผมคิดว่าเครื่องเสียงเนี่ยไม่มีวันตาย
ครับ
เพราะตราบใดที่คนยังมี ความสุนทรีย์ยังไงก็อยู่ได้เพราะสังเกตว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือ อ่า ครับ
มีโควิด
ครับ
สังเกตว่ายอดขายมันก็ไม่ได้ตกลงไปเยอะมากนะ
ครับ
ในกลุ่มที่เล่น mid high เล่นคุณภาพ
อื ม
แต่ถ้าเป็นกลุ่ม mid low กลุ่มนั้นก็อาจจะ
ครับ
มีผลบ้าง
อ๋อ
กลุ่มลูกค้า mid high เนี่ยยังอยู่ตลอดเวลา
ฮะ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะเบาบางลงมากแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่า ยังจะได้รับการตอบรับที่ดีอยู่ครับ
ครับ คราวนี้ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับลูกค้าก็อาจจะมองว่าคุณชัยเองมีทั้ง Fact Audio มีทั้ง ZAPCO คราวนี้
ครับ
ในแง่ของผู้บริหารช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่าการทำตลาดเนี่ยจะทำยังไงให้สินค้า2แบรนด์เนี่ยมันไม่ซ้อนทับหรือว่า
ครับ อ๋อแน่นอนครับแน่นอนเราก็มีการวางแผนไว้แล้วครับเพราะว่าจริงๆสินค้าFact
ครับ
Audio กับ ZAPCO เนี่ย ก็จะจัดเลเวลตั้งแต่เรียงขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ
อืม
จะไม่ได้แบบราคาก็ไม่มีชนกันคุณภาพก็ไม่มีชนกัน
ครับ
Fact Audio ก็จะอยู่กลุ่ม mid
อ่า
ส่วน ZAPCO ก็ขึ้นเป็น mid high
อ๋อโอเค
ก็คือจะรองรับผู้บริโภคตั้งแต่กลุ่มกลาง
อ่า
กลางล่างขึ้นไปถึงกลางบนเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าก็สามารถจะทำตลาดควบคู่กันไปได้อย่าง
ควบคู่กันได้แน่นอนครับผมครับ
ครับ แล้วก็แอบสืบทราบมาว่าทีเด็ดของ ZAPCO ที่กลับมาครั้งนี้
ครับ
ไม่แพง
ก็เป็นราคาที่ผมมั่นใจว่า
ฮะ
คนไทยต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
นะฮะคือซื้อหาได้ไม่ต้องกัดฟันซื้อ
ไม่ต้องกัดฟันแน่นอนครับ
นะ
<laughs> หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าโอ้จะหยิบ
ครับ
จับ ZAPCO เนี่ย ต้องมีหลักแสนเนี่ยผมบอกได้เลยว่า
ใช่ใช่ คือถ้าคุยกับนักเล่นยุคเก่าคุณชัยเหมือนรุ่นพวกเราอย่างเงี้ยคนบอก
ครับ
ZAPCO ฮะ แพงนะอ่ะใช่ไหมเวลานั่นบอก
ครับ ต่อไปนี้อาจจะเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมบอกเลยราคามีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ว่าคุณภาพ
ฮะ
รับประกันว่าเหมือนเดิม
ครับคุณภาพยัง
คุณภาพไม่มีเปลี่ยนแปลงครับเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมั่น
ครับ
ZAPCO มา เขามาเกิดก่อนที่ผมจะมาอยู่วงการเครื่องเสียงด้วยซ้ำ
ครับ
ผมก็เห็นเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคุณภาพมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้มันสวนทางกันก็คือเอ้ยคุณภาพเขาดีแต่ว่า
ครับ
ราคาเขาต้องจับต้องได้
โอเค แจ๋วเลยเอาเป็นว่าท้ายสุดอยากให้คุณชัย กล่าวฝากถึงผู้บริโภคเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับ ZAPCO หน่อยครับ
ก็ฝากถึงผู้บริโภคครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมตัดสินใจทำ ZAPCO ครั้งนี้ก็อยากให้เชื่อมั่นเหมือนกันว่าผมเชื่อมั่นเรื่องคุณภาพ และ ZAPCO ก็เป็นบริษัทที่ ใหญ่แล้วเขาก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาตลอดเวลา
ครับ
ฉะนั้นความถ้ามั่นใจเราตรงกันเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาครับ
ครับ ก็เป็นว่า เราจะมาช่วยตอบโจทย์สำหรับนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่มุ่งเน้นคุณภาพ
ครับผม
ในสนราคาที่จับต้องได้และสมเหตุสมผลนะครับ
ครับ ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราพูดคุยกับคุณวรรณชัยจำปาแดงนะฮะผู้บริหารของ New Melon มาแล้วนะครับแล้วก็คงได้ฟังแล้วว่าการตัดสินใจทำตลาดของเครื่องเสียงติดรถยนต์ ZAPCO ในครั้งนี้ ไม่ธรรมดาแน่นอนก็ ทาง Sound Extreme ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทางคุณชัยว่าขอให้ประสบความสำเร็จในการทำตลาดของ
ครับ
ZAPCO
ครับ
นะฮะให้อยู่คู่วงการเครื่องเสียงติดรถยนต์ในเมืองไทยเป็นทางเลือกให้กับนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับในโอกาสนี้ก็ขอบพระคุณคุณชัยอย่างสูงแล้วหวังว่าคงได้รับเกียรติมาร่วมสนทนากันอีกครั้ง
ยินดีครับ
นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ